เฮ้ยลงวะไม่ลง rebound ขึ้นเลยอุ้มเล่นไงล่ะล้มให้หมดล้มให้หมด ส่งเราได้ส่งเราได้ windmill เออท่านี้แหละของดีครับ windmill DIZROGAMING บริการรับเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็นเกม Kuroko Dunk City หรือ Slam Dunk ก็มีแพ็คให้เลือกมากมายทั้งเซิร์ฟในประเทศหรือต่างประเทศรวมถึงรับซื้อขายและฝากขายในเกมต่างๆเติมเกมเลือก DIZROGAMING อย่าลืมบอกมาจากช่อง So-Saint นะกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับกลับมากับช่อง So-Saint Channel กันเลยนะครับกับเกม Kuroko Street Rivals นั่นเองนะครับผมนะก็ห่างหายไปนานนะครับก็อาทิตย์หนึ่งนะครับพอดีธุระนะครับก็เลยไม่ได้ไลฟ์แล้วก็ นะครับก็เพิ่งมารีวิวเจสันให้นะครับก็เลยมีโอกาสให้เจ้าของ ไอ ดี นะครับอย่างเรนะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี เรนะที่ เออเขามีน่าจะทุกตัวแหละนะฮะก็ปกติซิลเวอร์มานะครับผมจะยืมน้องเข้ามา รีวิวนะครับก็กลายเป็น เขาเรียกอะไรรีวิวช้าไปหน่อยนะครับก็ กลายเป็นว่าให้น้องเขาปั้นได้นะพออย่างเยอะนะฮะก็นะครับก็ก่อนจะไปดูกันนะก็ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้ช่องผมเดินทางมาถึง ห้าพัน subscribe แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ยังกดติดตามแล้วคอยยังตามมันอยู่ต่อไปนะครับก็เป้าหมายต่อไป หนึ่งหมื่น subscribe นะครับก็ นะฮะพูดก็เยอะจัง <laughs> สำหรับผมนะก็แบบ ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามนะครับไปด้วยกันครับ หนึ่งหมื่น subscribe ใครยังไม่ได้กดฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ซิลเวอร์กันเลยดีกว่านะครับนะ เลแบบเขาจัดมานะครับตอนแรกยังไม่เยอะนะเห็นบอกว่าจะจัดแค่ชุด กับซิลเวอร์ตัวเปล่าเอ้ยแบบพอนไม่เยอะนะครับก็ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ นะผมจะไม่ได้ สองอาทิตย์วะอาทิตย์กว่านะครับก็ตอนนี้พรอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับมีชุดด้วย นะเห็นเห็นชุดออกไวนะครับ เอ่ออันนี้ก็จะเป็น ความสัมพันธ์นะครับมีคู่กับแนทนะ แนทจะได้บล็อกนะครับ คู่กับคางามิจะได้เอ่อ rebound jump นะของแนทได้นะบล็อกกับพลังนะโอ้โหสำคัญนะเนี่ยบล็อกพลังนะครับ แล้วก็อันนี้ rebound jump นะครับ นะก็ดีเหมือนกันนะครับของสำคัญมากโอ้โห rebound jump ของสำคัญหมดเลยหน้าโซน เอ่อได้ dunk กับชุดกลางนะครับอันนี้ไม่คู่กันก็ได้นะครับแต่คู่กันก็ดีนะครับแต่สามอันนี้นี่สำคัญมากนะครับมันแบบบวกกับเซนเตอร์นะแล้วก็ตัวนี้มันเป็นเซนเตอร์ที่ ไวทำแต้มนะครับเผื่อใครไม่รู้ว่าซิลเวอร์เนี่ยเป็นตำแหน่งไหนซิลเวอร์นี่เล่นเป็นทำแต้มเดี่ยวได้เลยนะครับแบบตัวมันทำแต้มโหดมากโหดมากๆมันทำแต้มโหดระดับคางามิโซนนะครับ คือมันเล่นใต้แป้นแล้วมันท่า dunk มันเยอะมากไว เดายากต้องช่วยกันปิดมากกว่าสองคน นะครับคนเดียวเอาไม่อยู่ต้องสองคนขึ้นไป นะครับสองคนเป็นต้นไปคนเดียวเอาไม่อยู่แน่นอนนะครับแล้วก็ ตัวมันเนี่ยถ้าเอาแบบจริงๆเนี่ยเอาแบบถ้าอยากได้มันเนี่ยได้ฟรีมาแล้วเอามันอยากเล่นเนี่ยมันใช้พรสวรรค์ไม่เยอะเพราะว่ามันเป็นเซนเตอร์เซนเตอร์นี่ใช้พรสวรรค์ไม่เยอะอยู่แล้วครับในการปั้นแต่ละตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เล่นได้แล้วนะครับแต่ว่าพวกทำแต้มอะไรเนี่ยอาจจะลดไปหน่อยซึ่งตัวนี้ใช้พลังงานเยอะมากนะครับก็เป็นเซนเตอร์ที่เร็ว เก่งเก่งมากเก่งมากๆด้วยนะครับเป็นเร็ว บล็อกดีโซนดีโซนอาจจะไม่ได้ดีมากเท่าคิโยชินะครับแต่ว่าก็ก็ก็พอจะโซนได้วิ่งออกมายิงได้ยิงสองแต้มแม่นนะครับ dunk ไวโคตรๆมีท่า dunk เยอะมากหนึ่งจังหวะหนึ่งจังหวะสองจังหวะ ศูนย์จุดห้า มีจังหวะสามมีโอ้โหมีหมดครับนะไวมากโอเคเรามาดูที่พรสวรรค์กันดีกว่านะครับแถวแรกนะครับเป็นแถว dunk นะก็จะเป็นขอมือ dunk นะครับ dunk สองขอมือ dunk สองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขอมือ dunk เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็นปุ่มล่างนะเป็นปุ่มล่างมันจะมันจะม้วนก่อนแล้วค่อย dunk นะครับ ก็คือเปลี่ยนจังหวะ นะครับส่วนอันสุดท้ายจะเป็นม้วนเป็นจังหวะแล้วก็ขึ้นสอง ซึ่งก็ดีเหมือนกันแต่มันจะเป็นช้ามันจะยึกได้มันช้าแล้วมันจะยึกอีกครับ โอเคแถวที่สองนะครับจะเป็นแถว post fade นั่นเองนะครับ อันแรกนะครับก็คือเมื่อเรากดโพสดันโดนเราสามารถกด fadeaway shoot ได้นะครับก็คือใครเคยเล่น Slam Dunk จะเหมือนฮานากาตะร่างสองนะครับแว่นแตก คือ fade โดนนะครับ ก็ก็จะล้มไปเลย นะส่วนถ้าใครมีปลุกพลังก็สามารถชนและอีกฝ่ายจะล้มได้นะครับ คือซิลเวอร์มันเก่งตรงที่ว่าเวลา rebound หรือว่าชนใครอ่ะมันล้มเลยเว้ยถ้ามัน rebound ชนะได้อ่ะมัน มันล้มไปเลยแบบล้มไปเลยครับล้มไปเลยนะ มันเก่งตรงนี้แหละนะครับส่วนออกมาเป็น อ๋ออันนี้จะเป็นกดกดเอ่อกดโพสนะครับแล้วก็สามารถ dash ได้นะครับ dash หนึ่งนะครับกดโพสกดโพสแล้วมันจะไปอย่างนี้อ่าโพสแล้ว dash dunk ได้นะครับ อันนี้จะเป็น dunk dunk แบบ dunk ปกตินะครับ แล้วก็อันนี้ต่อมาเป็น dash กลับสองที นะครับเป็น dash ไป dash มาถ้าอันนี้ใช้ได้ไม่จำกัดนะครับไม่มี cooldown dash ได้เรื่อยๆเป็น อาร์ โอ มิเนะเลยนะครับ แล้วก็จะเป็น combo ต่อนะครับ dash เรา dunk เลยท่านี้ จะตบประมาณคางามิโซนครับที่ใช้ปุ่มพิเศษอะที่ใช้ปุ่ม F อะที่มันจะ dash ไกลๆอะออกมานอกสนามสามแต้มแล้วพุ่งเข้ามา dunk อะไวๆครับมันมันจะตบไวอย่างนั้นแต่ว่าของซิลเวอร์มันมันใกล้อะมันเลยอาจจะเดายากนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้มีแต่ dunk นะครับเนี่ยกับยิงแค่นี้ ต่อมาครับก็เป็น dunk อีกเช่นกันครับ นี่ dunk โคตรไกลนะครับเงื่อนไขอันนี้นะครับก็คือเปิด ulti นะครับ มันจะมี ulti สี่ขั้นนะครับ มันจะเป็น ulti เหมือนเอ่อใครเคยเห็นอิเคกามิสามไหมในสแลมดังอะที่มันจะมี ulti ให้เลือกหรือฟูจิมะสองก็ได้ที่มันจะมีให้เลือกอะเออพอเราเลือกครบปั๊บมันจะมันจะเอ่อมันจะ ulti นะมันจะครบสี่ขั้นจะเป็นขั้นไปนะครับเหมือนอิเคกามิสามนั่นเองก็เลือกอะไรก่อนก็ได้นะครับผมจำไม่ได้ว่าอันนี้มันคือขั้นไหน นะครับทำให้ dunk ได้ไกลขึ้น นะฮะส่วนต่อมาเป็น dunk ละสองนะครับ นี่ dunk ละสองเป็น dunk ไกล นะเป็นปุ่ม ดี ดี นั่นเอง แล้วก็ต่อมาเป็น rebound แล้วก็ dunk เลยนะครับถ้าหากินแน่นอนนะครับควรมีครับ center นี่ควรมีครับเพราะว่ายังไงเราก็ต้อง rebound อยู่แล้ว แล้วถ้ามัน rebound แล้วอีกฝ่ายล้มเนี่ยมันขึ้นทับแบบโอ้โหยังไงก็ ก็ confirm แต้มนะฮะ แล้วต่อมาเป็นแถวบล็อกนะครับก็ควรมีติดไว้นะครับอันนี้ตบนอกเนาะตัวว่าตัวมันน่าจะมีตบในให้อยู่แล้วอันนี้ตบนอกนะครับและอันนี้คือ คือตบตบด้านหลังนะครับคนโอ้โหควรมีนะครับโอ้โหแล้วตบทีโอ้โหลงไปนอนนะตบทีกับปุกสี่ของมูลาหนึ่งนะครับ ตบแล้วลงไปนอนเลยนะฮะผมมีติดไว้นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น ulti นะครับ เป็นแถวที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็ควรมีจนตันนะครับนะ ulti เยอะมากนะท่าอื่นดูน้อยนะแต่ ulti นี่เยอะมากดูครับเยอะมากนะอันแรกนะครับก็คือปลดเงื่อนไขนะครับ น่าจะเป็น ulti มันจะปลดสี่อันอะเราต้องอัพไปเรื่อยๆนะครับ มันมันจะปลดขั้นนะครับ อันนี้ก็ปลดหนึ่งขั้นนะจะสามารถทำให้กด ulti ปั๊บเราสามารถใช้ท่านี้ได้นะครับนี่เนี่ยมันมันจะเป็นรูป dunk เนี่ย พอเราอัพปุ๊บมันจะสามารถปลดเงื่อนไขท่านี้ได้ครับ อันนี้คือ ulti แรก นะครับ ส่วน ulti ที่สองใช่ไหมวะ ไม่ใช่ <laughs> เออเดี๋ยวกดอะไรวะ ซี เอ เหรออ๋อโอเค นะครับแล้วก็ ulti ที่สองจะเป็นอันนี้ นะครับเกี่ยวน่าจะเกี่ยวกับ rebound นะฮะอันนี้น่าจะเกี่ยวกับ rebound ก็นี่สามารถดันได้นะครับ ดันดันดัน ดันดันหูดันปิวนะครับดันปิวพลังเยอะ นะครับ แล้วก็แต่ดันแล้วน่าจะยังโดดไม่ได้นะครับ ดันดันแล้วแย่ง rebound นะ ส่วนต่อมาครับ ulti ขั้นที่สามนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ dunk ก็จะเป็น dunk dunk ไก่ อันนี้ครับน่าน่าจะเป็น dunk ไก่แบบว่า เนี่ยเป็นท่าใหม่ด้วย เป็นท่าใหม่ครับ เป็นท่า dunk แล้วก็ง้างฟืด สามมั้งอันเนี้ย หนึ่งสองอ่าประมาณสองสองจุดห้าประมาณสองครับ อันอื่นมันไวมากครับ อันนี้มันประมาณสองจุดห้านิดๆนะอันนี้ก็เป็น ฮุกเหรอ ดูจากรูปเหมือนฮุกนะครับ อันนี้เป็นบล็อกอ่าเป็นท่าบล็อกนะครับ ก็วิ่งแล้วมาบล็อกได้ บล็อกแล้วมันเดี๋ยวผมขออ่านเงื่อนไขกันนะว่าบล็อกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เออโอเค ก็คือเมื่อเราเปิดครับ แล้วก็ในการเรากดวิ่งครับ จะบล็อกได้ไกลขึ้น เนี่ยกดกดวิ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะมีตบตบพิเศษครับ ตบปุ่มพิเศษขึ้นมา มันจะตบได้ไกลขึ้นนะครับ แต่คงจะไม่ระดับคิโยชิ มันมันมันตบได้ไกลขึ้นเฉยๆครับ คือมันมันกดปุ่มชูดเนี่ย เออเนี่ยมันตบอย่างเงี้ย เออมันตบได้ไกลขึ้นจริงครับ แต่ว่าคงคงจะไม่ไกลขนาดนั้น ไม่ได้ไกลเวอร์คิโยชินะครับ แล้วก็ถ้าสุดท้ายนะครับ เมื่อเราปลด ulti ครบทุกอันนะครับสี่อันก็คือจะเป็น windmill dunk นะครับ ก็สามารถมี dunk ไกลได้จังหวะหนึ่งอันนี้จังหวะสองครับ windmill dunk นี่หนึ่งขึ้นสองเลยนะครับ มีสอง นะแล้วก็อัพจนมาถึงตรงนี้นะครับ จะบวก เออเนี่ยบวกพวกเนี้ยการตัดบอลลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์บล็อกบวกพวกบล็อกบวก dunk นะครับ ประมาณนี้ ต่อมาดูเอ่อปลุกพลังกันดีกว่านะปลุกพลังนี่ขั้นแรกนะครับ เมื่อเราทุกครั้งที่เรา dunk ทำคะแนนได้ จะได้พลังงานเพิ่มขึ้นนะครับนะก็ตัวมันสายทำแต้มนะตัวที่สองนะครับ เป็น เอ่อเบียดและ rebound นะครับควรมีนะควรมีนะเบียดแล้วพุ่งขึ้น rebound ได้นะครับ แบบขึ้นต่อทันทีนะเป็นปลุกพลังปกติไม่มีนะ ปกติเบียดอย่างเดียวนะครับ ในพรสวรรค์ ส่วนปลุกสามนะครับ ก็จะเป็นเรื่องการ dash นะครับ ก็จะทำให้ post fade อ่ะไอ้ท่า post fade ชนอ่ะ เมื่อเราชนแล้วมันจะทำให้เรา dash ไวขึ้นนะครับ ปกติมันจะ dash แบบมีจังหวะของมันอันนี้จะ dash ไวขึ้นครับถ้าชนโดน ส่วนปลุกสี่บวกพลังนะครับ ก็เนี่ยชนแล้วล้มเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าปลุกของปลุกสี่ไหมที่ชนแล้วล้มนะครับ แต่ว่าเราจะสามารถทำให้เรา fade และ dunk แบบนี้ได้เลย นะที่จริงพรสวรรค์ก็ทำได้นะผมว่าน่าจะเป็นแบบ dunk ได้เลยเอ้ย fade แน่ๆชนชน dunk ได้เลยนะครับก็ปลุกสองเนี่ยปลุกสองเนี่ยควรมีนะครับปลุกสองเนี่ยควรมี ส่วนปลุกห้านะครับได้เอ่อรบกวนบวกห้านะครับก็ทุกครั้ง ที่เราทำแต้มได้นะครับ จะทำให้เรา dunk ไวขึ้น ทุกครั้งเลยนะครับเรา dunk เรา dunk ปุ๊บเราจะ เรา dunk ทำแต้มได้ครั้งต่อไปเราจะ dunk ไวขึ้นแล้วก็กระโดดไวขึ้นนะครับมันเขียนว่าโดดไวขึ้นอ่ะแบบว่าอาจจะรีโดดไวขึ้นก็ได้ครับ ใครเคยเล่น ทู เค ป่ะถ้าใครเคยเล่น ทู เค แบบมันมันจะมีแบบที่ชื่อว่า Pogo Stick อ่ะมันจะทำให้โดดโดดได้บ่อยขึ้นแบบเรา rebound วืดปุ๊บเราอาจจะโดดต่อได้คล้ายๆจุนสามมั้งไม่แน่ใจอาจจะต้อง dunk บ่อยๆนะครับ นะส่วนปลุกหกนะครับก็จะได้บล็อกบวกห้านะครับเมื่อเราหันหน้าเข้าแป้นหันหน้าเข้าแป้นนะเล็กฝ่ายขึ้น layup หรือ dunk อะไรพวกเนี้ยเป็นท่าใต้แป้นเราสามารถตบติดแป้นได้ครับเหมือนอาคังอีสองนั่นเอง เหมือนอาคังอีสองในสนาม dunk นะครับก็อันนี้คือปลุกหก นะครับก็ของดีจริงๆก็คือปลุกสองเลยนะครับของดีจริงๆคือปลุกหนึ่งปลุกสองนะครับ แค่นี้ก็เล่นได้แล้วนะครับส่วน ulti ก็อัพประมาณนิดๆหน่อยๆปรับ rebound เล่นเกมรับได้แค่นั้นก็เล่นได้แล้วนะครับ ต่อมา rune นะครับ rune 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 นะครับ แนะนำใช้เป็นชุดกลางนะครับชุดกลาง rebound เพราะว่าตัวมัน dunk ก็แม่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ เอ่อพลังเยอะนะครับ กระโดดมีนี่ครับแล้วก็ ถ้าอาจจะ dunk วุดเราอาจจะมาใส่ rune ใหญ่นี้แทนนะครับนี่ rune ใหญ่นี้แทน rune rune dunk คาเมะทุกครั้งที่ dunk ได้ได้พลังงานเพิ่มด้วย นะครับก็แล้วตัวมันชุดกลางแม่นด้วยนะครับก็เลยใส่อันนี้เพิ่มมาให้ชุดแม่นกว่าเดิมนะครับจะได้ไม่ค่อยพลาดพลาดน้อยลงนะครับแล้วก็ใส่ตบได้พลังงานนะครับ rune คามิโซนนะครับใส่ตบได้พลังงาน เพราะว่าตัวมันใช้พลังงานเยอะต้องรีบเข้าพลังงานให้ไวที่สุดนะครับแล้วก็ rebound พลังงานนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวดูของคนอื่นนะครับคนอื่นบางคนจะใส่เป็นอากาชิเนาะ บางคนก็ไม่ใช้ตบนะครับนี่บางคนก็ใช้ตบ นะบางคนก็นี่ใช้ dunk ใช้เบียด rebound อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับก่อนจะไปดู gameplay กันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะก็มีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับเจอกัน นะครับตาแรกมานะครับเราเจออีกฝ่ายได้หยิบก่อนนะ เรานี่เราขอเลยเราขอเลยเอาอีกฝ่ายหยิบแนทเราเลยเราขอตัดซิลเวอร์เลยครับ ก็เลจะมีบอลของเลนะก็คือบอล center นะครับโอ้โหบอลทองเยอะมาก นะฮะไม่รู้ว่าไหนเป็นอันไหนนะครับ ไม่เปลี่ยนนะฮะก็เอาไว้เท่านี้ดีกว่านะครับสนามก็มีเยอะนะครับ แน่นอนสามเติมสนามกินทามะนี่สำหรับผมน่าจะดูดีสุดกับสนามอันนี้ เพราะว่าปุ่มปุ่มชุดมันเปลี่ยนด้วยอะไรพวกนี้มันมีกรอบนะครับ นี่สนามพวกนี้ชอบ ผมก็สามารถทำแต้มได้สบายๆ น่าจะสบายๆนะครับ อีกฝ่ายเป็นคิโยชิมิโดนะครับ ก็ไว้แยกยิงนะครับ เป็นสายไอโซนะครับ ส่วนเราก็มีสามแต้มนะครับ คอยพลิกเกมเหมือนกัน แล้วก็มีอากาชิ เดี๋ยวเรา ทำแต้มเลย มา เราน่าจะ ถ้าเขาตบเราไม่ได้เราน่าชนะกับขาดนะครับ อ่า ขึ้นอยู่กับเกมรับละ เกมนี้เราขึ้นอยู่กับเกมรับนะครับ อาจจะกันยาก เพราะว่า เขา isolation นะกันยาก แล้วเราไม่มีคางามิโซนคอยช่วย isolation ด้วยโอ้โห แล้วดูเลยโมเดลตัวยังใหญ่อะดูโมเดลเลย ใหญ่มากนะฮะ โมเดลใหญ่มาก โอ้ยเอาจำพลาดนะฝีมือเองนะ อันนี้ นี่ฝีมือวืดเองนะครับ
見苦しい姿を見せ
อ้าวไม่ลงนะ ไม่ลง โอ้โห rebound จังหวะไหนเนี่ย rebound พลาดนะครับ เผลอวิ่งออกมา หนึ่งโอเค ตบพลาดอะ
俺は止め
อันนี้ อันนี้พลาดเองนะครับ เพิ่งเล่นตาแรกด้วยนะฮะ อืม ขอมือนะครับ เอาล้มขึ้นได้นะครับ เออโดนตบนะฮะ อือหือผมนึกว่ามันจะทัน นะ สองสวย เมื่อกี้ผมเดา ลงวะ
俺今日あの子のために戦う。
สวย อ่าถ้าอย่างนี้เพื่อนเราเราอาจจะไม่ได้ทำแต้มมันแบบทำแต้มหนักมากนะครับ ถ้าเพื่อนทำแต้มได้ อุ้ย โดน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม มาดี นี่เออ ตังอัดเลย แล้วก็อันติเรามาครับ เราเอานี่ก่อน เราเอาชุดใกล้ครับ
僕
ที่มันจะแบบยึกได้นะครับ ไม่ลงวะ รีบเอา เออเอ้ยผิดปุ่ม ปุ่มไหนวะ ปุ่มนี้มั้ง อ๋อ อ๋อ น่าน่าจะถูกแล้วครับ แต่ว่ามันมันต้องกดอีกปุ่มหนึ่งโอเคโอเค ผมไม่ได้กด นั่งกดอีกปุ่มหนึ่งเมื่อกี้ ชุด
じゃあ早く出せ。
โอ้สวย
そうさせてもらおうか。
สวยมากเพื่อน เราได้ เราได้ เราได้อ้าวเบียดเอ้ยโอ้โห rebound ไม่ได้ ปักด้วย โอ้โหเรากัน เรากันนอกให้เพื่อน เมื่อกี้ซ้อนให้นะครับ เราใจดีเราวิ่งมาซ้อนให้ เอา เอาเลยเหรอ เอาเลย โอ้โห มัน rebound จังหวะไหนเนี่ย แล้วผมไม่ใช่ main center เลย
俺が風通しよくしてやる。早く出せ。
ส่ง ulti อ๋อ โดน ulti สามแต้มครับ ไม่เป็นไรครับ เวลายังมีอยู่ฮะ
残念だ。
ulti ดูจะมาช้านะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ dunk นะ เพื่อนเพื่อนไม่ค่อยส่งมาให้ dunk นะครับ นี่ไงท่านี้แหละ ท่านี้แหละหากิน ท่าเนี้ย ท่านี้หากินนะครับ แล้วก็มาท่านี้ต่อนะครับ
早く出せ。
ไม่ลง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 โอ้โหแม่นจัด แม่นจัดนะครับ เราเราทำแต้มได้เพื่อนเราทำแต้มได้เพื่อน อุ้ยลงปะ อืมแล้วเราขึ้นเลย rebound อย่างไกลอ่ะมาดิ rebound อย่างไกลอ่ะ เราทำคนเดียวหกแต้มครับ เอ้ยอย่านะอย่านะ เออลง ไม่ถึง ผมไม่ได้กดปุ่มปุ่มพุ่งตบแบบเมื่อกี้ถ้ากดพุ่งตบอาจจะอาจจะได้ตบไกล มาดิส่งเราได้ สองเออเนี่ยขอแค่แบบเนี้ย เราก็ทำแต้มได้ครับ อันติเราเหลืออีกสองขั้นนะครับ ส่งไหมยิงเลยเอาโล่งด้วยครับอือหือ
無駄だ。俺は止められない。
อ่ะเรียนติครับ นี่ได้ตบไกลละอ่า สวยห่างสองครับห่างสอง ห่างสองครับ มา
俺が風通しよく。
หนึ่งสองโอ้โหโดนสาม ชิบหายละเกมจะแตกแล้วเนี่ย ห่างเยอะครับ สิบห้ายี่สิบ ส่งเราได้ ส่งเราได้เพื่อน อืม เออ โดนตบท่านี้แม่งเอ้ย
俺が風通しよくしてやるよ。
เฮ้ย สองเออเดี๋ยวตบหนึ่งให้เพื่อนเดี๋ยวตบหนึ่งให้ เอ้าโอ้ไม่ได้เซตไว้นะครับ จะบอกว่าตบหนึ่งให้
俺が風通しよくしてやるよ。
เอ้ยสวยสามแต้ม สวย
僕のために戦う。
ห่างสี่ครับห่างสี่ ยังมีโอกาสนะยังมีโอกาส ดังไหม ส่ง
止めるか。
สวย
無理だな。
อันนี้โอ้โหตบโคตรไกล ตบอย่างไกลครับเออแล้วมันแม่นอีก มันแม่นมากครับ เรามัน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 มีนี่แบบไม่มีเหรอ
俺が風通しよくしてやるよ。
โอ้แล้วเพื่อนชูดเลยครับ จริงเพื่อนน่าจะส่งให้เรานะหรือแบบ ใจเย็นๆมานี่โอ้โหถ้ามีโปรหกนี่ได้บอลเลยนะ ไม่ลง อืมเอาไป
俺が風通しよくしてやるよ。
สวย เออสองแต้มเอาหมดนะครับอันเตะขั้นสุดท้ายมาแล้วห่างสี่แต้มนะครับเราได้ windmill dunk แล้วนะ โอเคอันติเรามาแล้ว เขาเหมือนจะเน้นถ่วงเวลานะครับ เขาจะถ่วงเวลานะครับ เพราะว่า
俺が風通しよくしてやるよ。
เรานำ ไอ้เขานำ โอ้โหไม่ลงอืม rebound
俺が風通しよくしてやる。
ส่งเราได้ ส่งเราได้ windmill เออท่านี้แหละของดีครับ windmill อัดแป้นเนี่ยเราทำคนเดียวสิบแต้มครับ center ที่โคตรเก่ง นี่เราออกมาโซนข้างนอกให้ด้วย
俺が風通しよくしてやる。
ส่ง โอ้โหสวยเพื่อนมีโอกาสโอเคโอเคเวลาเรามาแล้วเรามาแล้วเฮ้ยยิงสามแต้มสวยยิงเออนำ
紹介よ。
มา นำเลย นำเลยนำเลย นำเลยเฮ้ยเผลอโดดสวย เออมาดิมาดิ นำสามครับ สิบห้าวินะครับเรากันมิโด เรากันมิโด
俺が風通しよくしてやる。
เรากันมิโด แล้วมันลงอ๋อ มันลงอีก ครับส่งเราได้ส่งเราได้ส่งเราได้
俺が風通しよくしてやる。
เป็นมิวเออ นะครับทางสอง เราเรากันมิโดไม่ให้ยิงสามน่ะเราก็น่าจะชนะเลยนะครับ นี่ไงอะไรแล้วหัว อันนี้ โหดเว้ย นะครับ ไม่ได้ first pick อีกแล้วฮะจะโดนแย่งไหม อย่าแย่งเรานะ อย่าแย่งเรา อย่าแย่งเรา อย่าเมเต เออเล่นวิดีโอไปอย่ามาแย่งเรา ส่วนเพื่อนเราจะเล่นอะไรก็ได้ครับเพราะเราทำแต้มได้อะ อะไรก็ได้ครับ จะ center อีกคนก็ได้ครับหรืออะไรก็ได้ครับ เพราะเราเล่น เป็น center และทำแต้มได้ด้วยนะ โอ้โหเจอคางตูดนะครับอีกฝ่ายมาเล่นสกรีนนะ จะชนให้ยับเลยฮะมาดิ สูงสองเมตรเหรอนี่เจอซิลเวอร์เดี๋ยวดู รอดูโมเดลครับว่าแบบว่าตัวใหญ่กว่าแค่ไหนนะครับ ในแบบโมเดลในเกมตัวไม่ยังใหญ่อะ เห็นแล้วแบบตัวใหญ่จัดอ้าวเป็นหลิวเว่ยครับมาเก็บบอลนะ แล้วเขามีคิเซ่นะครับเกมรับน่าจะแน่นนะเขาน่าจะตบได้ดีนะครับเพราะมีคิเซ่คิเซ่มัน เกมรับมันดีมันตบดีอะคิเซ่คิเซ่ perfect copy มันตบได้ดีครับตบในตบนอกได้หมดครับตบเก่งมาก นะเอามาเล่นเกมรับได้น่าจะมาเล่น rebound ด้วยมั้งเนี่ยเผลอๆอืม นะครับ ไอดีเลนี่เล่นแล้วโคตรสนุกนะ center นะ ของผมเล่นละ center ไอดีผมเองนี่เล่นแล้วแบบง่อยๆนะครับท่าน้อยไม่มีพร <laughs> พลังก็ไม่มีโอ้โหดีเลย center โคตรมันนะครับ แบบ center เล่นสนุกอะ เปิดโลก center ผมเลยอะ แล้ว center เลมีทุกตัวมั้งน่าจะมีทุกตัวพอร้อยปุกหกแหละ ยกเว้นซิลเวอร์ที่ยังไม่ร้อยหกกับปุกหก โอ้สนามนี้สนาม clean clean นะ clean ตาเลย เอาจินปจิโยนบอลเว้ย โยนมา จับเออ อืมดังเลยดังเลยเอาคิเซจะตบหนึ่งเหรอ มาดิเราอะทำแต้มหลัก มาเลยมาเลยเราทำแต้มหลัก ไม่ลงนะ ไม่ลงนะ ลงปะ สวย ติดเรามาแล้วนะครับ มาละขั้นแรกนะครับ ผมสามารถ ยึกได้แล้ว โอ้ผมนี่ที่จริงเพื่อนต้องออกมาหรือเปล่าวะผมว่าต้องอยู่ข้างใน ไม่แน่ใจ มาดิท่านี้แหละ
来なくちゃな。
ของหากินหยิบเป็นท่าแรกแล้วก็ดังอันตีนะครับทำแต้ม วินึกว่าขึ้นเลย ลองดูสกินสวย ปึ๊บยึกเออมาดิมาดิ ทำแต้มหลักถือว่าทำแต้มหลัก เอาขอตบก่อนแล้วกันนะครับผมต้องการตบ อะไรโอ้ยสองแม่งเอ้ยโดนเหลี่ยม โดนเหลี่ยมโดนเหลี่ยม โดน ระวังระวังระวัง เฮ้ยล้ม เออลุกมาไม่ทัน ล้ม มาดิอ้าโดนเลยมาดิ สวยเดี๋ยวครับเดี๋ยวได้ดีครับเพื่อน เราเล่นแบบสมเป็นซิลเวอร์ไม่ส่งบอล โอ้โหนึกว่ามันจะใช้สองแสงผมต้องยืนหลบนะครับเรา ไม่งั้นไม่งั้นเราปิวอะ
足りなかった分思いっきり行かせてもらうぜ。
โอ้โหรู้ด้วยว่าจะท่านี้นะครับ พิเศษตัวนี้เก่งยังอ่ะ อุ้ยไม่ถือ โดดไปแล้ว
いつも悪くなった。
แต้มเท่ากันแล้วครับ ผมต้องรออันตีอีกอ่ะ อุ้ยลงวะไม่ลงรีบเอาขึ้นเลยอุ้มเล่นไงล่ะล้มให้หมดล้มให้หมด ล้มให้หมด เฮ้ยระวังสาม ไม่ลงไม่ลงไม่ลง สวย สวยงาม สวยงามนะครับ เราเอาเบียดดีกว่า อ่ะ ไม่ลงสวย อืมยิง ลงอ่ะไม่ลง สองโดน สวยยิง สวยแม่งเอ้ยเขาลุมตบเรานะครับ แม่งลุมตบเราสามคน ระวังโดนสกรีนนะ สวย ไม่ลง เออหลิวสวย หลิวช่วย rebound ได้ดี เออ โอ้ไม่ลง อืม อ่า dunk ธรรมดาก็โดนอัดแม่งเลย ลงมา ไม่ลง rebound โอ้ไม่ได้ กูอยู่ไหนเนี่ยหาตัวเองไม่เจอ เออไม่ถึง นะครับห่างสามนะผมเอาบอลไปโยนทิ้งมากไปหน่อยนะครับ
誰にも止められない。
เอาไป ครับไม่ได้ส่งได้นะครับ
物足りなかった分思いっきり行かせてもらうぜ。
อืมดังเลยมาดิ
そう来なくちゃ。
ยังนำอยู่ครับ อันตีผมใกล้ละสิบสองทับห้าสิบ เฮ้ย ตบลง โอ้โหแม่นห่างสาม ชนะใจไม่ได้ครับเขาเป็นบิโดสอง ตรงปะเออโอ้โหแต่เบียดปิวอะเบียดปิวอะ เรียกว่าแบบเบียดแบบเบียดปิวเลยอะ แรงเยอะจัด ไม่ลง โอ้แต่บอลชิ่งแย่ไปหน่อยครับ ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้ถ้าผมโดดมันจะถึงไหม แต่แบบจากประสบการณ์นะที่ไม่ค่อยได้เซนเตอร์น่าจะไม่ถึง แต่ไม่แน่นะซิลเวอร์อาจจะถึงก็ได้
舐めてんのか。無理にも程がある。
ผม tip in ไปขาดสองครับ พลังงานราคาสองหน่วยครับ มันตบชาร์จตบไปวะลืม ลืมไม่ได้ตบท่านี้นาน โดนไปแล้วด้วยท่านี้ ดังเลยนะครับโอเค ulti ครบแล้วสี่อัน ulti แล้วครบแล้วสี่อัน สามโอ้โหเร็วเว้ย กบห่างไปหน่อยนะครับ ห่างมากด้วยไม่ใช่ห่างไปหน่อยห่างมากนะ ยิงลง ไม่ลง rebound ขึ้นเลยอืม ถ้าหากินนะครับ ดูดิขนาดคอมเราเป็นอย่างเงี้ยแล้วแบบแต้มเรายังดำอะซิลเวอร์โคตรเก่ง ยิงไม่ลง rebound rebound
思いっきり行かせてもらうぜ。
สวย เออนำหกครับ หนึ่งนาทีนำหกแต้มครับ ต้องระวังสามแต้มฮะ ไม่ลง rebound มาดิมาดิ rebound เองเว้ย
こいつにだけは絶対。
ม้วน ลงเออ จะได้ใช้ windmill dunk วะ นำแปดครับ เออ ล้ม อ่าต้องตบไวท่านี้ ตบไม่ทันนะแก่แล้วนะไม่ใช่ปิง <laughs> สวยเออ นำระบายระบายครับนำแปดแต้ม ต้องระวังมิโดครับ ยิงไม่ลง โอ้ลงว่ะ ห่างห้าละ ขอแดดหน่อย ขอแดดหน่อย windmill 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 อัดแม่งเลย โคตรชอบเลยท่า dunk windmill เนี่ยเฮ้ย หมีไม้มา หมีไม้มาใครอยู่ก็อยู่กับกูไปอ่ะ หมีไม้มาใครอยู่ก็อยู่กับกูไปละ หมีไม้มาใครอยู่ก็อยู่กับกูไปละ <laughs> ล้ม
物足りなかった。
ผมได้ ผมได้
思いっきり行かせてもらうぜ。
อะโดน มาดิหมดเวลา <laughs> เราถือจะหมดเวลาต่อให้เขายิงลงเราเราก็ชนะนะครับ เออ ยิงไม่โดนตบด้วย แล้วเรา rebound ขึ้น dunk เอาจบก่อนนะ โคตรเก่ง